สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะทันตแพทย์หญิงชวพรคล่องพิทยาพงศ์นะคะ ตอนนี้นะคะประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอากาศอำนวยนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ของหมอนะคะก็ตอนนี้ทำอาชีพก็คือเป็นทันตแพทย์ ของหมอนะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้มาเรียนอาชีพทันตแพทย์นะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราชอบทั้งศาสตร์แล้วก็ชอบทั้งศิลปะนะคะอาอาชีพทันตแพทย์ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจสุด เพราะว่าการที่เราจะเป็นหมอฟันแล้วก็เรียนทันตแพทย์ได้เนี่ยต้องใช้ศิลปะค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆน้องๆอาจจะคิดว่าทันตแพทย์เนี่ยเป็นวิชาการเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะที่ต้องมีศิลปะ เนื่องจากว่าตอนระหว่างการเรียนเนี่ยจะต้องใช้ทักษะต่างๆมากมาย เดี๋ยวหมอจะพูดอีกทีให้ฟังนะคะสำหรับวิธีการเตรียมตัวตอนสอบนะคะ อันนี้หมอบอกก่อนว่ามันก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะ ตอนนี้มันอาจจะมีอะไรคล้ายกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าจะมีเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วสำหรับการเตรียมสอบนะคะของหมอเนี่ยหมอจะเป็นการเน้นติวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วของคุณหมอเนี่ยหมออยู่กรุงเทพนะคะ ตอนมัธยมหมอจะชอบเน้นติว พอติวเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็คือจะเอาที่ติวเนี่ยมาทบทวนนะคะ แล้วก็เวลาทบทวนเนี่ยคืออยากจะให้ทบทวนเป็นวันนั้นเลย ถ้าเราเรียนติวมาเสร็จปุ๊บ แล้วถ้าเราไม่ทบทวนวันนั้น เราจะไม่มีเวลาทบทวนของเก่าแล้วค่ะ แล้วมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญสุดก็คือเรื่องข้อสอบ อันนี้ข้อสอบเก่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือเราจะต้องเอาหาแนวมาให้ได้ก่อนนะคะ พอหาแนวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำข้อสอบเก่า เวลาทำข้อสอบเก่าจะทำให้เรารู้เนื้อหาที่เราจะต้องอ่านจริงๆ เราจะได้ไม่อ่านสเปะสปะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเวลาทำข้อสอบเก่าเสร็จแต่ละข้อค่ะ ให้เรามาอ่านเฉลย ถ้าสมมติเราอ่านเฉลยไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้แล้วว่าหัวข้อไหนเนี่ยมันออกบ่อยสุด จากนั้นเราก็ค่อยทำสรุปขึ้นมานะคะ ตอนนั้นของหมอที่สอบนะคะ หมอติดทันตแพทย์จากรอบ admission นะคะ จะเป็นรอบหลังๆเลยที่เป็นยื่น ตอนนั้นเป็นสมัยนั้นเป็นพวก โอเน็ต นะคะ มี แกดแพด เนาะ แล้วก็มี แต่ว่าของกสพทเนี่ย อันนั้นรอบก่อนหน้านี้ยังยังไม่ติดนะคะ มาติดรอบที่หลัง admission นะคะ ส่วนเรื่องพอเข้ามหาลัยหมอรู้สึกยังไงนะคะ ของหมอเนี่ยติดมหาวิทยาลัย แล้วซึ่งส่วนตัวเองหมอเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพ คือตอนแรกก็ พูดตรงๆว่าก็คือตกใจมาก แล้วก็ยังทำใจไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่เคยห่างออกจากบ้านเลยนะคะ แบบร้องไห้เยอะมาก <laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บ แต่พอมาอยู่สรุปว่าคือการมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนุกมาก มาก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 จริงๆนะคะ ตอนปีหนึ่งเนี่ยอยู่หอ หมออยู่หอนอกนะคะ กิจกรรมจะเยอะมากๆเลย แบบมีทั้งวันคือไม่เบื่อเลยนะคะ เราก็ร่วมกิจกรรมไป รู้จักทั้งรุ่นพี่นะคะ เพื่อนต่างต่างคณะอะไรรู้จักหมดเนาะ ตอนปีหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าตอนเรียนเนี่ยเรายังเรียนแบบยังไม่เข้มข้นมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นการเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไป เช่นภาษาอังกฤษ หรือพวกวิทยาศาสตร์ทำแลบต่างๆที่ร่วมกับคณะอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มมาปีสอง พวกวิชาการอะไรเงี้ยเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็ที่หนักสุดปีสองก็คือจะเป็นเรียน Gross Anatomy นะคะ อันนี้เนี่ยจะต้องเรียนร่วมกับคณะแพทย์ด้วย เราก็จะมีผ่าอาจารย์ใหญ่เนาะ น้องๆน่าจะเคยได้ยินกันแล้วนะคะ อันเนี้ยจะเป็นค่อนข้างหนักมาก เพราะว่าเราต้องรู้โครงสร้างของร่างกายทุกทุกส่วนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ใบหน้านะ หมอฟันเนี่ยจะต้องรู้ทุกส่วนเช่นเดียวกับคุณหมอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถามว่าปีไหนที่เริ่มเข้าสู่วิชาคณะจริงๆนะคะ ก็จะเป็นตอนปีสามนะคะ ปีสามเนี่ยจะเรียกว่าเริ่มทำแลบนะคะ อันนี้น้องๆต้องรู้ไว้ก่อนว่าอย่างที่คุณหมอบอกตอนแรกค่ะ ที่บอกว่าเวลาเรียนหมอฟันจะต้องมีศิลปะร่วมด้วยเนาะ ก็คือปีสามเป็นการเริ่มทำแลบ ถามว่าทำแลบมีอะไรบ้าง อ่า คร่าวๆนะคะ คือน้องเนี่ยจะต้องผสมปูนเป็น จะต้องใช้แว็กขี้ผึ้งเป็น ทุกอย่างต้องใช้ทักษะทั้งช่างแล้วก็ศิลปะหมดเลยนะคะ เออ ฟันแต่ละซี่ของน้องที่อยู่ในปากนะคะ น้องจะต้องรู้โครงสร้างของฟันหมด เราต้องสามารถวาดรูปได้ เราต้องรู้ได้ว่าปุ่มฟันแต่ละปุ่มฟันอยู่ตรงไหน ทำหน้าที่อะไร มีการสบอะไรบนล่างนะคะ มันไม่ใช่แค่รู้แค่ว่ามีฟันเคี้ยวกันเฉยๆเนาะ ตอนนี้แหละปีสามเนี่ยจะเริ่มเป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดตัดแล้วว่าเราชอบหรือไม่ชอบจริงๆของคณะนี้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนปีสาม ถ้าสมมติว่าคนจะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจที่จะไม่เรียนหมอฟัน ก็จะเริ่มตรงประมาณปีสามเนี่ยค่ะ อืม ส่วนชีวิตที่เริ่มการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือขึ้นปีสี่นะคะ ปีสี่เนี่ยจะเริ่มทำคลินิกแล้วนะคะ โดย ตอนปีสี่เนี่ยที่เริ่มทำคลินิกเนาะ ก็จะเริ่มจากคลินิกที่ง่ายๆก่อนนะคะ เช่นอุดฟันแล้วก็ขูดหินปูน อ่า เคสที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเคสจากที่ในมหาลัย ส่วนใหญ่เราก็จะเจอนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่อยู่แถวๆรอบมหาลัยนี้นะคะ ก็เริ่มแรกสุดเลยเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นพวกอุดฟันเนาะ เขาก็จะมีเคสให้เก็บค่ะ อย่างเช่นว่าอุดฟันด้านบดเคี้ยวกี่ซี่ ตรงคอฟันกี่ซี่นะคะ แล้วก็ถ้าขูดหินปูน เราก็จะต้องมีการตรวจละเอียดค่ะ คือตอนปีสี่เนี่ยเวลาขูดเขาจะไม่ให้ใช้เครื่องขูดเลย คือเขาจะให้ใช้มือเราขูดแค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ไม่ได้มารอบเดียวนะคะ ถ้าจะขูดหินปูนคือต้องมาประมาณ สี่ห้ารอบเนาะ แล้วเป็นการขูดที่ละเอียดมาก ละเอียดที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ หลังจากที่คนไข้ขูดหินปูนเสร็จเนี่ย จะต้องมีการเช็คความสะอาดว่าเราทำความสะอาดดีจริงไหม เขาจะให้เคี้ยวค่ะ เขาเรียกว่า basic food chin มันจะเป็นเม็ดม่วงๆนะคะ คือถ้าสมมติว่าเรา อ่าขูดหินปูนเสร็จแล้ว แล้วเราเคี้ยวเสร็จปุ๊บ ถ้าสีม่วงเนี่ยมันไม่ติดเลยแสดงว่าเราอ่ะขูดสะอาด อันนี้เราก็จะผ่านไปได้ แล้วก็อาจารย์เขาก็จะให้ผ่าน แล้วก็นัดวันต่อๆมานะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะ แล้วก็อีกคลินิกหนึ่งของปีสี่ก็คือเขาเรียกว่าคลินิก diagnosis ค่ะ ก็คือคลินิกวินิจฉัยนะคะ ก็คือจะรวบรวมคนไข้เนี่ยมาอยู่ตรงมาหาเราหมดเลย เริ่มแรกสุดเพื่อให้เราตรวจว่าวันนี้เขามาด้วยอาการอะไร และเขาจะต้องการทำอะไร อันนี้จะเป็นคลินิกที่ค่อนข้าง รวบรวมความรู้ทั้งหมดอยู่ในหัวเราเราต้องเอาประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนั้นคนไข้มาทำอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าคนไข้เป็นอะไรเราต้องใช้ความรู้ที่เราอะเรียนมาเพื่อวิเคราะห์ให้ได้ว่าเขาเป็นอะไรเพื่อส่งต่อไปยังสาขาต่างๆนะคะส่วนปีห้าปีหกเนี่ยก็จะเริ่มเป็นคลินิกต่างๆที่เป็นเฉพาะทางเพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างเช่นอ่ะคลินิกทำฟันปลอมนะคะฟันปลอมก็จะแยกเป็นฟันปลอมถอนได้หรือว่าฟันปลอมติดแน่นนะคะแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นศัลยกรรมเนี่ยเราก็จะเริ่มได้ผ่าฟันคุดที่ยากขึ้นเรื่อยๆตอนแรกอ่ะอาจารย์ก็จะให้เราถอนฟันฟันคุดธรรมดาก่อนแบบตรงๆนะคะอ่ะพอเริ่ม step ขึ้นมาก็เริ่มเป็นแบบกรีดเหงือกนะคะจนสุดท้ายยากสุดนะคะคือตอนปีหกก็คือจะได้ผ่าฟันคุดที่เป็นฟันคุดแบบนอนนะคะอันนี้ก็ทุกขั้นตอนเนี่ยจะมีอาจารย์ควบคุมคอยดูแลเนาะแล้วก็ส่วนที่ก่อนจะจบยากสุดก็คือการสอบ license นะคะของเราของหมอฟันเนี่ยจริงๆแล้ว license จะมีสอบรอบแรกก่อน เอ็น แอล หนึ่ง ตอนปีสามขึ้นปีสี่นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตอนปีหกค่ะก็จะมีสอบอ่าเนื้อหาที่สอบเนี่ยจะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติส่วนใหญ่นะคะที่สอบจะเป็นเคสคนไข้มากกว่าคือเขาจะเล่าเคสมาว่าเป็นอะไรยังไงแล้วเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเคสนี้เป็นอะไรเราจะต้องรักษายังไงนะคะส่วนเรื่องของการสอบปฏิบัตินะคะจะเป็นการเก็บมันจะเป็นการเก็บเคสที่ต้องเก็บอยู่แล้วระหว่างปีห้าปีหก ถึงถ้าเราเก็บเคสผ่านครบหมดอะค่ะถึงจะถึงจะจบได้แล้วก็มีสิทธิ์ไปจับฉลากใช้ทุนเนาะโอเคส่วนอันนี้นะคะก็ตอนนี้นะคะถามว่าจบมาแล้วก็อยู่ที่นี่ได้ยังไงเนาะก็ช่วงที่เราจบแล้วค่ะประมาณเดือนพฤษภานะคะเขาจะมีการให้จับฉลากนะคะจับฉลากเรื่องจังหวัดใช้ทุนตอนแรกเราก็เล็งก่อนว่าเราอยากได้จังหวัดไหนเนาะของหมอเนี่ยตอนแรกที่หมอเอาจังหวัดโซนภาคนี้คือหนึ่งเลยก็คือหมอเรียนจากมขอนแก่นอยู่ภาคอีสานอยู่แล้วนะคะก็คือรู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับที่ภาคอีสานมากเนื่องจากคนรอบๆที่นี่คือน่ารักมากจริงๆทั้งตัวคนไข้เองทั้งอาจารย์ทุกอย่างหมอก็เลยโอเคกับการที่อยู่ภาคอีสานนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือแฟนของหมอนะคะก็คืออยู่จังหวัดสกลนครนะคะหมอก็เลยตามมานั่นเองค่ะ <laughs> ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หมอได้มาอยู่โรงพยาบาลนี้เนาะอืมสำหรับสุดท้ายนะคะสำหรับสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเนาะหมอก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าน้องจะฝันอะไรหรือว่าอยากเรียนอะไรนะคะขอให้ตั้งใจให้เต็มที่ไม่จำเป็นจะต้องเรียนหมอฟันหรือหมออะไรก็ได้เอาที่เราชอบที่เราถนัดเอาที่เราอยากที่จะเป็นจริงๆจากนั้นเราก็พุ่งชนให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำให้มันสำเร็จนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ